สวัสดีครับ วันนี้มีเลขดับ 10 หน่วยมาฝาก สมาชิกทุกท่าน แล้วก็ทุกท่านที่ชอบเสี่ยงนะครับ ครับก็ให้ นำไป พิจารณาดูนะครับ ดับ 10 หน่วยบนนะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้ เพื่อนๆสมาชิก ไปพิจารณาดูก่อน ถึงจะนำไปใช้ ก็ผ่านมาก็ผิดไป 2 งวดแล้วนะ มาดูวันนี้ งวดวันที่ 16 สิงหานะ 16 สิงหาผิดไป 3 งวดแล้ว วันที่ 16 สิงหาโกสัมพี ดับ 9 10 หน่วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ยังไงก็กดติดตามเอาไว้ก็แล้วกันนะสมาชิกทุกท่าน สวัสดี